อืมไม่คุยกัน
อย่าเพิ่งถ่ายวิดีโอนะคะให้น้องคลอดออกมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยถ่ายเป็นภาพนิ่งพร้อมกันนะคะ
อ๋อครับ อ๋อ โอเคได้
อย่าเพิ่งถ่ายนะ
ได้
เขาไม่อนุญาตให้เอากล้องเข้ามาถ่าย
อ้าวเหรอโอเคครับ
ถ่ายวิดีโอ
ครับครับอืม อืม รู้สึกนะ อืม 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 รู้สึก
ไม่รู้สึกนะ
อืม
แต่ตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นนะ
อืม
อืม อืม สามหก อ๋อ อืม สามเจ็ด อืม ชั่งน้ำหนักอืม อืม อืม รู้สึกอ่ะ
ไม่รู้สึก ไม่
อืม
รู้สึกว่ามีอะไรอยู่ที่ท้อง
อืม
เอ๊ะแบบ
ทาง อืมรู้สึกไปได้เอ็ม
ไม่เจ็บแต่ว่า เด็กชาย
โอเคครับ
นางสาวเอี่ยม
ครับโอเคกรกมลศรีเอี่ยมถูกแล้วครับ
กรกมล คลอดวันที่ เก้า เมษายน สองห้าห้าสอง
ครับ
หกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีอันนี้ผูกข้อมือน้องนะคะลูกชายสีฟ้านะคะ
ครับผม โอเคครับถูกต้องแล้วครับ ครับผม
อันนี้ของคนไข้เก้าเมษายน
โอเคครับ โอเคครับ
สามเก้า
ครับ
ตรงกันนะคะ
ตรงกันครับ ครับผม
อ่า
อืม
โอ้
หืม
ทำไมเสียงมันไอ้เงี้ยไอ้เงี้ยไอ้เงี้ยงั้นนะ
เขากำลังดูดอะไรให้อยู่ อืม อืม เขาติดแท็กให้ลูกอะจ้ะอืม
อืมตัวเป็นไข่เปล่า
อืมสะอาดแล้วสะอาดแล้ว
ตัวใหญ่เปล่า
อืมโอ้
ไปดูน้องได้แล้วค่ะ
อืม
แข็งแรงดี
อืม อืม อืม
เดี๋ยวอุ้มให้ดูนะคะคุณแม่
อืม
น้อยใหญ่
โอ้น้องใหญ่เลย อืม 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 อืม
อ่ะอ่ะอ่ะหันหน้าไป
ทำอะไรเอ้ยหน้าเหมือนลิงเลย อืม
เครื่องหน้าเหมือนแม่เลย
อืมลืมตาด้วยเหรอ
เครื่องยิ้มเหมือนแม่เลย
อืม ลืมตาด้วยเหรอลูกฮะ ร้องไห้เหรอมีน้ำตาด้วยเหรอฮะ อืมจำผีได้ไหม ออกมาเจอกันแล้ว อืม โอ้
ฟัง
มันก็จูก็จูอัพเลยอือหือ อืม
เดี๋ยวพยาบาลถ่ายกล้องมาให้
อืม ใช่ครับ
เอาเอาออกจากหูเลย
เอาดูด้วยนะ น่ารักไหมอื
ใครจะช่วยไหม
ม
จะกล้องหน่อยไหม ไม่ต้อง
อืม
แต่เขา มาทีละกล้อง
อืม
อันนี้ก็เป็นปาปารัสซี่
ว่ามองกล้องค่ะมองกล้อง
มันกล้องไหนจ๊ะอืม
อะไร ถึงที่นะ
ฮะ เออนั่นเลย
เอาไป
อืม
มองกล้องพยาบาลก่อนนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาปิ้นให้ แต่ไม่มีภาพสวย
ภาพไม่สวยนะคะไม่
ครับอืม
ปริ้นให้หนึ่งภาพ
อืม
อ๋อลูกชายหน้าเหมือนแม่เลย
แย่งอาจารย์ไปดูกล้องอาจารย์
อืม
อ่า
ลูกเขาหน้าตาดี
อ่ะ
อืม
ทีนี้มากล้องนี้ค่ะกล้องนี้ยังไม่ได้สบตากล้องเลย
อ่ะสบตากล้องหน่อยแล้วหนึ่งสอง
เดี๋ยวจะได้ปริ้นให้
คุณพ่อตั้งหน้าตรงๆค่ะอ่าอย่างนั้น
อืม
อ่า
อืม
อุ้มอุ้มน้องไหม
เฮ้ยน่ากลัวจังเลย เออ
อ่ะโอบแขนมาเลยค่ะโอบแขนมาเลยโอบแขนอ่า
แย่แล้ว
โอบแขนมาเลย
โอ้ย
นั่งนั่งค่ะไม่ไม่ต้องลุกนะ
โอ้ยโอ้ย
ยกแขนมาบอกให้ขึ้นอ่า
อืม น่าครับ
อ่าว่ามองกล้องหน่อย
เอออันนั้นที่หมอให้
อืม จริงโอ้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 
เราไป
อืม อืม
น้องสอง
พ่อจุ๊บน้องแล้วไม่ต้องมองกล้องจุ๊บน้องไม่ต้องมองกล้องเขาจะได้เก็บภาพให้
ไม่ได้ละ
อื ม
โอเคไหม
โอเคครับ โอ้ย
เดี๋ยวพยาบาลพาน้องไปอุ่นตัวที่เนอร์เซอรี่ปรับอุณหภูมินะคะประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง ชั่งน้ำหนักที่เนอร์เซอรี่เดี๋ยวมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะค่ะ
อืม
สวย
อืม
เด็กๆนะ
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
อืม เป็นไงบ้างหืม
มันต้องมีจะนิ่ม
นะ
จะอุ่น
เหมือนลิงเลย อืมหน้าเหมือนลิงเลยนะอืม อืม ร้อง โอเคผมครับ อืม อืมร้อนอยู่เลยอืม ไม่รู้ดูตอนนี้ดูไม่ออกหรอกจ้ะ อืม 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 ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะ
คุณพ่อตามไปส่งน้องห้องเด็กอ่อน
ได้ครับอืม โอ้ยน้ำตาไหล นะครับเอาตรงนี้
เดี๋ยวมือออกมาเล่น
มาแล้ว มาแล้ว
แล้วมือออกมา เออไม่ยืนคนเดียว
ยกมือขึ้น โอ้ย
เข้ามาตัว อ่าเดี๋ยวคุณพ่อเปลี่ยนชุดนะคะ
ได้ครับ
เปลี่ยนชุดห้องนี้ค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนค่อยเดินไปหา
โอเค ได้ครับ
ถอดเสื้อคลุมทิ้งตะกร้าได้เลยค่ะเปลี่ยนรองเท้า
ได้ครับ ได้ครับผม